ประสบความสำเร็จลุล่วงเป็นไปด้วยดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับวันขึ้นปีใหม่ไทยเราทุกคนได้มาร่วมกันทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จเป็นสิริมงคลครับเอาละครับวันนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จะได้ส่งอ้อยเข้าปากช้างนะครับโดยน้องโมนานะครับนางสาวเมริกาธนกิจชิงคงผู้อำนวยการการสร้างภาพยนตร์นะครับจะเป็นผู้ส่งอ้อยให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ส่งอ้อยเข้าปากช้างเป็นลำดับต่อไปนะครับ นะฮะ เชิญเข้ามาเลยครับส่งอ้อยเข้าปากช้างเลยครับ ช้างเดินมาฮะอ้อยครับอยู่ไหนเอ่ยอ้อย ส่งถึงไหนแล้วครับ อ๋อส่งไปนานแล้วฮะถึงไหนแล้วครับอ้อย ครึ่งทางแล้วนะตอนนี้อ้อยกำลังเดินทางอยู่นะครับทั้ง คณะผู้สร้างนะครับผู้กำกับ ทีมนักแสดงทุกคนได้มีส่วนร่วมในการส่งอ้อยเข้าปากช้างโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะจะเป็นผู้ป้อนในลำดับต่อไปนะตอนนี้ส่งล้อมรอบบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จังวางนะครับโดยทุกคนได้มีส่วนร่วมในการ ส่งอ้อยเข้าปากช้างนะฮะตอนนี้อ้อยกำลัง ต่อกันมานะ แต่ละคนส่งต่ออ้อยเข้ามาเพื่อ ส่งให้ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการ ส่งอ้อยเข้าปากช้างในลำดับต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามครับที่พี่น้องชาวสุรินทร์ของเราได้มาร่วมมือกันส่งพลังแห่งความรักความศรัทธาให้เกิดงานที่สำคัญในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปการดำเนินงานต่างๆก็จะประสบความสำเร็จทั้งในส่วนของการถ่ายทำทั้งในส่วนของการเดินทางไปยังจุดต่างๆนะครับซึ่งก็จะเริ่มถ่ายทำในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับเอาละครับตอนนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็นประธานในการส่งอ้อยเข้าปากช้างด้วยมือท่านเองเลยนะครับนี่ส่งเข้าไปที่ปากช้างเลยนะฮะ นะครับนี่นะฮะส่งให้แต่ละเชือกเลยครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จครับการส่งอ้อยเข้าปากช้างนะครับอย่างที่เราบอกว่าเมื่ออ้อยเข้าสู่ปากช้างแล้วการกระทำสิ่งใดต่อจากนี้ไปก็จะสำเร็จนะครับเราจะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปแล้วก็ ความสำเร็จ จะเกิดขึ้นทุกประการนะครับทุกประการเช่นเดียวกับที่อ้อยเข้าปากช้างแล้วไม่มีทางที่เราจะดึงกลับคืนนะฮะ ช้างจะไม่ยอมคายให้แน่นอนนะก็จะกินจนหมดนะฮะนี่นะเป็นความสำเร็จครับเป็นความสำเร็จเอาละครับนี่นะแต่ละเชือกสามเชือกมีชื่ออะไรบ้างครับ
อ้าวส่งอ้อยส่งอ้อย
นะโอ้นี่ตามป้ายเลยที่บอกเลยนะ
ส่งอ้อยวนมารอบหนึ่ง
คำหมื่นนะฮะช้างพลายคำหมื่นเนาะ
ส่งต่อส่งต่อส่งต่อ
นะฮะ มีคำหมื่นมี
ส่งอ้อยเข้าปากช้างจะได้ง่ายๆจะได้สำเร็จ
นะฮะเดี๋ยวดูชื่อด้านข้างนะครับนี่ ล้วนเป็นชื่อที่เป็นมงคลด้วยครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาร่วมในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จังวางก็เป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการ มุ่งไปสู่ความเป็นสิริมงคลนะครับล่าช้านะฮะทำให้กำหนดการของการประกอบพิธีบวงสรวงนั้นต้องเลื่อนออกไป
เรื่องราว ที่เกี่ยวกับความรักระหว่างคนกับช้าง
นะฮะแต่คาดว่าไม่น่าจะนานนะครับไม่น่าจะนาน
นะครับ ครับคร่าวๆมีเนื้อหาประมาณนี้แต่ว่ายังไงก็
ซึ่งตอนนี้ก็ล่วงเลย
ติดตามกันได้ใน
แล้ว
เวลามา
ภาพยนตร์
เต็มเป็นคนสุรินทร์ที่มีความสามารถอะไรว่า
ประมาณ 30 นาที แล้วนะครับ ก็อดใจรอสักครู่หนึ่งครับ
เราจะนำพาภาพยนตร์เรื่องนี้ให้โด่งดังแล้วมีคนเข้าชมช่วย present ในฐานะ
อาจจะต้องไปนั่งอยู่บริเวณ ใต้ร่มไม้ก่อนนะ
director หน่อยค่ะ
อ่
ครับใต้ร่มไม้ก่อน
เกี่ยวกับเรื่องราว
า
พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน
ว่าท่านมีความรู้ประสบการณ์อย่างไรในการกำกับตรงนี้และคิดว่าจะทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราเตรียมความพร้อมเลยนะครับเตรียมความพร้อมเลยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะ
ได้รับการแจ้งมาว่าท่านเดินทางมา
เอ่ ยังไงดีล่ะเพราะว่า
ถึง บริเวณ
ผลงาน
เดิมผลงานล่าสุดที่ผ่าน
ที่ว่าการอำเภอแล้วนะฮะสักครู่
ผล
มาก่อนจะ
หนึ่งไม่น่า
งานล่าสุดที่ผ่านมา
มากำกับการแสดงนี้ค่ะ
จะถึง 5 นาทีนะฮะท่านจะเดินทางมาถึงที่บริเวณ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นนะคะ
งานเพราะฉะนั้นทุกท่านมาถึงแล้วครับขอให้นั่งประจำที่
ที่ผ่านมานะครับก็มีภาพยนตร์ประมาณ 3-4
ให้เรียบร้อยเลยครับเราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของพิธีการ
เรื่อง นะครับแล้วก็หลายๆเรื่องเลยที่อยู่เบื้องหลัง
ต่อจากนี้ไปอีกสักครู่หนึ่งครับ
ผมทำในส่วน ในหลายๆส่วนของภาพยนตร์ในหลายๆเรื่อง นะครับก็มีหลายเรื่องเลยล่าสุดก็ ที่เพิ่งฉายไปก็มีเรื่อง
ครับขอบคุณพี่ๆจราจรอย่างมากเลยครับที่
อะไรนะ เช็ค InShot
มา อำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับดูแล
นั่นก็คือ คิดว่าเรื่องนี้เราเต็มเป็นคนสุรินทร์ด้วย
สำหรับ
คิดว่าจะนำพาสิ่งดีๆลงประชาสัมพันธ์ไปสถานที่ดัง
การประกอบพิธี บวงสรวงในเช้าวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ๆของสุรินทร์ด้วยใช่ไหมคะทราบข่าว
ครับ